เสียงนกลั่น อากาศครึ้มมากครับ ยังเล็กแต่ อื้อหือ หนึ่งปีใบเบ้อเลย อื้อหืออันนี้ย้ายมาสามต้น ดีขึ้น นี่ อื้อหือ โคตรงาม ถางหญ้าปรับพื้นที่ได้เท่านี้นะครับ ดินนิ่มกว่าเก่าเยอะ เพราะฝนตก ไม่ได้ใช้เงินสักบาท ทำเล่นๆ <laughs> เอาไว้นั่งเล่น อืม อืม ฝั่งนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ น้อยหน่าแยกกันหมดละ ฟืบครับผม ตัวนี้ก็ ขุดให้มันลึกๆน้ำจะได้อยู่ข้างในนี้ เป็นวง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  ต้นตาลนี่ทำเตียนละ ต้นนี้โดน ใบตาลครับ ฟื้นแล้ว ครับผม อืม ยี่สิบสามต้นครับฝั่งนี้ อืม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  พี่ใหญ่ ไม่ค่อย ยาง นี่ฝั่งนี้ หลังบ้านครับผมนี่ไง ใหญ่ นี่ไงกล้วยได้แล้ว ครับผมครับผม ดังรุ่งกิฟ ต่อท่อใหม่ครับ เน้นแต่งตรงนี้ต้องต่อใหม่ ส่งต่อกระถินเทพา ต้นพร้าวก็น้ำแรงกินครับมีต่อ อันนี้ตัดแต่งกิ่งนะครับออกลูกเต็มเลย นี่ ใหญ่สุดในสวนแล้วสองปี เหมือนสองปี หนึ่งปีครับดินดี มะนาวลูก กำลังฟื้นฟู อันนี้ที่หัก แม่กิ่งมะพร้าว ทางมะพร้าวล้มทับหัก ตรงนี้ฟื้นแล้ว ครับผม ขอบคุณครับมีกล้วยกินแล้ว